ก่อเหตุฆาตกรรมเด็กหญิงการ์ตูนไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ย้อนกลับไปผู้ต้องหาคนนี้เคยถูกตัดสินจำคุก สาม ปีในคดีพรากผู้เยาว์ค่ะ และย้อนกลับไปในวัยเด็กหลังจากที่เขาได้สารภาพก็พบว่าเป็นผู้ที่มาจากครอบครัวที่ขาดพ่อและแม่นะคะ ต้องอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ความเห็นของนักอาชญาวิทยาที่ติดตามการกระทำของผู้ก่อเหตุในรูปแบบนี้ พบว่าส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการสะสมความเครียดตั้งแต่วัยเด็กและอาจจะถูกกระทำด้วยจนทำให้ต้องต้องมาเป็นผู้ก่อเหตุในลักษณะนี้ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
อาจารย์คะจากประวัติผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยนะคะมีประวัติว่าเป็นเด็กกำพร้าเคยอยู่ในสถานสงเคราะห์จากนั้นเนี่ยก็มีคนขอมาเลี้ยงแต่หลังจากนั้นคนที่ขอมาเลี้ยงเนี่ยก็เสียชีวิตแล้วก็ไปใช้ชีวิตเป็นเด็กวัดไปเร่ร่อน ตาม วงดนตรีต่างๆที่เร่ไปตามจังหวัดต่างๆนะคะดูภูมิภูมิหลังประวัติแบบนี้แล้วเนี่ยมันพอจะมีความเชื่อมโยงตรงไหนบ้างไหมคะที่จะนำมาสู่การก่อเหตุคดีของน้องการ์ตูน
การเป็นเด็กกำพร้าเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือสภาพจิตเนี่ยมันมีความรู้สึกว้าเหว
ค่ะ
นะครับอยู่แล้วทีนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าถูกกระทำอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับนะซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้ไปโทษสถานสงเคราะห์อะไรแต่ว่าหมายความว่าในกลุ่มเด็กด้วยกัน
ค่ะ
นะครับอาจจะมีการรังแกกันมีอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้มันสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงให้ด้วยนะครับทีนี้ พอมันต่อเนื่องนะครับมันก็เป็นเหมือนสภาพจิตเขาใช้คำว่า mental handicap ก็คือความบกพร่องทางจิตที่มันต่อเนื่องแล้วมันสะสม
ค่ะ
นะครับพร้อมกับการถูกกระทำเนี่ยนะครับอันนี้มันอาจจะฝังเมื่อถึงโอกาสนะครับสบโอกาสที่เขาจะทำได้นะเขาก็อาจจะลงมือ
ค่ะ อืม
นะครับนะโดยโดย มันมีสองส่วนนะฮะเท่าที่ฟังมาส่วนหนึ่งก็คือว่า มันก็จะมีแนวคิดเรื่อง sensitivity นะ to alcohol or drug หมายความว่าสภาพจิตเนี่ยมันบกพร่องอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับยิ่งถ้าไปดื่มเหล้านะหรือเสพยาเข้าไป
ค่ะเหมือนมีการกระตุ้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับนะฮะก็คือมันมันมันไวต่อสิ่งพวกนี้มันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ในสิ่งที่มันอยู่ภายใต้จิตสำนึกเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้เขาทำในสิ่งที่ที่ที่มันฝังใจอยากจะทำ
ค่ะ อยู่ที่จิตใต้สำนึกอยู่แล้ว
ครับนะ
ค่ะ อาจารย์คะตามคำให้การของผู้ต้องหาเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยนะคะบอกว่ากระทำมาแล้วหลายครั้ง
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยนะคะผู้ถูกกระทำเนี่ยก็จะเลือกกลุ่มที่เป็นเด็กทั้งนั้นเลย
ครับ
อาจารย์มองว่าตรงนี้มันสะท้อนอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นตัวที่บอกได้อย่างหนึ่งนะครับว่าที่เป็นเด็กเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะถูกกระทำโดยที่เขายังไม่มีอำนาจต่อต้านหรือไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะที่เขาเรียกเหนือกว่าหรือ superior นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อมีโอกาสนะครับมันก็จะมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเมื่อมีโอกาสเหนือกว่าก็จะทำในในคนที่ด้อยกว่า
ค่ะ
เพราะโอกาสตอบโต้ไม่มีนะครับหรือตอบโต้น้อยนั่นคือประการที่หนึ่งนะครับประการที่สองเองก็คือเหมือนกับว่าในในเป็นการทดแทนหรือแก้แค้นนะครับหรือตอบแทนให้ความสะสมในสิ่งที่สมัยเด็กๆเนี่ยอาจจะถูกเด็กรังแกด้วยกันมา
ค่ะ
นะครับอะไรทำนองนั้น
หมายถึงว่าผู้ต้องหาหลายๆคนที่อาจจะไม่ใช่ท่านนี้เนี่ยนะคะคือที่ที่ก่อเหตุลักษณะการล่วงละเมิดซ้ำๆแบบนี้เนี่ยเท่าที่ย้อนประวัติกลับไปดูเนี่ยพบว่ามีมีประวัติอาจจะเคยเป็นผู้ถูกกระทำทางเพศมาก่อนหรือเปล่าตรงนี้มันจะมีความเชื่อมโยงกันได้ไหมคะ
ครับ ครับ คือเราเคยครั้งแรกนะครับแรกๆเลยเราเราเชื่อว่าอย่างคนที่ถูกกระทำทางเพศเนี่ย เขาจะจดจำหรือว่ามันเป็นภาพที่เลวร้ายในอดีตสมมตินะครับ เด็กที่โตมากับพ่อแม่พ่อทำร้ายแม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าเด็กโตขึ้นเนี่ยเด็กจะไม่ทำร้ายผู้หญิง นะครับเราเราเชื่อกันอย่างนั้นในอดีตนะครับเพราะเราคิดว่าเด็กเนี่ยจะได้รับสิ่งที่เขาไม่พึงปรารถนาในอดีตนะครับแต่ปรากฏว่าหลายๆส่วนหลายๆงานศึกษาพบว่าไอเด็กที่เคยมีประวัติเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่พ่อทำร้ายแม่
ค่ะ
โตมาเขากลับเป็นคนที่ทำร้ายนะครับก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการซึมซับโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเมื่อพัฒนาการทางด้านอารมณ์เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจไม่รู้จักควบคุมความรู้สึกอารมณ์ในระดับหนึ่งนะครับมันก็อาจจะเกิดเหตุแบบนี้ได้
ในฐานะที่อาจารย์ทำงานค่อนข้างที่จะรอบด้านดูทั้งสาเหตุที่มาแรงจูงใจของการที่บุคคลคนหนึ่งจะก่อเหตุ
ครับ
ทำอะไรด้วย อาจารย์อยากจะบอกสังคมว่ายังไงบ้างคะในวันนี้ที่กระแสสังคมดูค่อนข้างจะเป็นในลักษณะของการรุมประณามไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็จะถูกรุมประชาทัณฑ์
ครับ
กับผู้ก่อเหตุคนนี้
ฮะ
อาจารย์อยากจะบอกสังคมว่ายังไงคะวันนี้
คือผมมองว่าสังคมเนี่ยยังยังเหมือนกับยังเข้าใจโจทย์ไม่ถูกต้องนะครับว่าการกระทำความผิดของคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คือ เขาไปมองไปมองเห็นสภาพข้างหน้าว่าเขาเวลาเขาพูดหรืออะไรต่างๆมันเป็นแบบมันหน้าตาเฉยอะไรก็น่าจะลงโทษนะซึ่งอันนั้นมันไม่ได้ผลนะครับมันเหมือนกับยิ่งเผลอๆไปตอกย้ำเขาอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสังคมหนึ่งควรจะต้องเข้าใจว่ามันมีเงื่อนไขมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขากระทำความผิดนะครับนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่า
ค่ะ
ผมว่าสังคมเนี่ยจะต้องยื่นมือเข้ามานะเหมือนกับว่า พยายามตอบคำถามให้ได้ว่าเอ๊ะในฐานะที่เราเป็นพลเมืองคนหนึ่งเนี่ยเราควรจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงในการช่วยเหลือนะครับในการแก้ไขผู้กระทำความผิดเหล่านี้
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับ